ใกล้แล้ว fan meet ใกล้วันเกิดเราด้วยวันที่แปดเป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้ อ่า งานก็เตรียมเสร็จแล้วครับ เหลือเหลือการซ้อมเลยครับ
อืม
อย่างอย่างก็มีซ้อมอยู่ตลอด
ฮะ
อย่าง week นี้ก็จะเป็น week ที่ อ่า ทำงานแล้วก็ไปซ้อมต่ออะไรเงี้ยครับทั้งแบบเกือบจะทุกวันรวมถึงยาวไปจนถึงก่อนวันงานเลยครับ
อะฮะ
ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เพราะว่า
อืม
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
อืม
เรามีส่วนช่วยคิดอะไรยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์
ก็จริงๆคิดเกือบ เกือบจะทั้งหมดนะครับ ร่วมกับพี่ๆในทีมด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่า อ่า พอมันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราอะไรเงี้ย ไม่ว่าเราจะทำอะไร พี่ๆเขาก็ต้องมา อ่า ช่วยไกด์เราอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ อ่า หลักๆ input มันก็คือตัวตนของเราที่ลงไป shape โชว์โชว์นั้น รวมถึงเราคิดเราอยากจะทำอะไรที่จะอยากจะพาตัวเองไปทางไหนอะไรเงี้ย แล้วก็มาคุยกันว่า เฮ้ย ความเป็นไปได้เป็นยังไงบ้าง เราอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
จะมีกี่โชว์ทั้งหมดบิวกิ้นใช้เวลานาน
ก็ น่าจะไม่ประมาณ สองชั่วโมงไม่เกินครับ
อื
ประมาณไม่เกินสองชั่วโมง
ม
แต่ part ร้องก็เต็มที่เหมือนกันเนาะ
ก็มีกัน
part ร้องก็เต็มเหนียวครับผมเต็มเหนียว
อา
part อื่นๆก็เต็มเหนียวเหมือนกันครับ
อืม
อ่ะ part เต้นมีไหมคะ
โอ้ยเราถามอะ
อา
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่า ถ้าอยากรู้ใครไม่ยังไม่มีบัตรก็มีบัตร
เออ
live streaming ยังซื้อได้อยู่นะครับ
อ่า
อา
<laughs> แต่มันก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบที่หลากหลายของบิวกิ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ คือผมว่าหลักๆคือมันก็จะมีส่วนที่จริงๆแล้วเราเราทำมันอยู่แล้วก็ ลงไปทำมันอีกตั้งใจทำไปอีก แล้วรวมถึงมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วเราอยากจะลองทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
กดดันขนาดไหนคะแบบแฟนคลับก็แบบ
อาจจะคาดหวังเยอะ
เฝ้ารออันนี้ด้วย
คาดหวังยังไงบ้าง
ก็กดดันนะกดดันนะครับเพราะว่ามันเหมือนงานนี้เราเราเราโฮโชว์เองคนเดียวเราคิดเราทำแล้วเราก็หลายอย่างเราก็ยิ่งแบบคนซื้อบัตรมาเร็วด้วย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเต้นมากว่าคนตั้งใจมาดูเราเลยไม่อยากไม่อยากทำให้ใครรู้สึกผิดหวังอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
อ่าหนึ่ง
รู้สึกว่าเต็มที่ครับ
หนึ่งในแขกเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ลุ้นว่าพีพีต้องมาแล้วแหละ
นี่ พี่ๆต้องมาอา
ก็เดี๋ยวรอดูวันนั้นดีกว่า
อืม
เออ
รอดูวันนั้นว่าว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย
อะฮะ
มีความ
แต่ก็มีครับผม
มีความพิเศษอื่น ๆ อีกไหมอะครับ
ครับ
ความพิเศษของกิจกรรมนี้
ก็จริงๆหลักหลักๆรวมๆอย่างอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันจะมี part อ่า part ร้องอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็ทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำอะไรที่ที่เป็นเพลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออะไรต่างๆหรือรวมถึง part โชว์อื่นๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ายังยังไม่ค่อยอยาก spoil เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมี
อ่า
part ที่ผมลงไปทำมันครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่เป็น
อ่ะกับพีพีเป็นเป็นกำลังใจให้เรายังไงบ้างคะ
ใจยาก
ก็พีๆเขาก็ตามรู้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นยังไงหรือว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อา
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็จะคุยปรึกษากันตลอด
อืม
เรามีบอก
อา
เขาเรียกว่าถามเขาไหมว่าแบบเอ้ยอย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปรึกษากันไหม
ก็ก็มีมีบ้างนะครับหลักๆตอนที่เราวางโชว์ตอนแรกเลยแต่ว่า
อืม อะฮะ
พอพอเริ่มลง detail อะไรเงี้ยก็จริงๆส่วนใหญ่จะเป็น ผมกับทีมจริงๆมันจะมีทีมหลายๆหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยมัน
อา
อืม
ก็จะประสานไปประสานมาอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะรู้ตัวตนของเราดี
มีคน จ้ะ
รู้ดีครับใช่
ที่สุดคนหนึ่ง อ่า ได้เป็นคำปรึกษาที่ดีเลยไหมคะ?
ดีเลยครับดีเลยครับใช่
อาๆ
แต่ตอนนี้ก็ไปเฉิดฉายอยู่ปารีสเนาะ
เออ
ครับ
เออ
ดีเลยครับ
แล้วเห็นบอกว่าจะไปส่งก็ไม่ได้ไปหรือยังไงคะ?
<laughs> เออ ก็ไม่เออไม่ไปสุดเขาบอกว่าจะไปสุด
อะไรนะครับ พอดีผมผมติดงานครับผมติดงานพอดีมีงานมาพอดีคืนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ไปส่ง
อา อา อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็คุยคุยกันอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อน
อืม อา
ก่อนเขาไปก็เจอกันอยู่ตลอดเลย
อา แต่มีโมเมนต์บนเวทีคอนเสิร์ตไปให้กำลังใจเขาเซอร์ไพรส์
ก็
หนึ่ง
ไปดูไปดูครับไปดูเห็นเขาขึ้นขึ้นร้องคนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยากไปให้กำลังใจ
อา อา
ตอนเขาถามหา คือเราก็สุดพลังเหมือนกันในการที่จะโบก
อือ กันนะ
โบกมือ
เออ
ก็ก็สุดสุดพลังเพราะว่าเราก็อยากจะแบบทำให้เขาแบบให้กำลังใจเขาให้เขาเหมือนกับ
ให้เขาเห็น
อืม
ว่าทำเต็มที่อะไรเงี้ยโอ๊ยขอโทษครับ
อืม
มีคุยกับเขาหลังเวทีไหมคะว่าแบบสรุปเห็นไหมคะ ตอนที่ยกเงยยกมือ
เหมือนเหมือนจะไม่เห็น
<chuckles>
เพราะเขาก็ชี้ไปทางขวาเฮ้ยเฮ้ยเจอไม่ไม่ผมอยู่ตรงนู้นผมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพลงนี้ request เขาไหมครับว่า อา ขอร้องเพลงนี้เหอะ อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงในโชว์
ในโชว์
โชว์แฟนมีตเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่ ๆ หมายถึงโชว์
สี่แยก
สี่ สี่แยก เพลงที่
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ request เลยเขาเขาเขาก็คุยกันของเขาเองกับในทีมอะไรเงี้ย detail เราก็ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้วันซ้อมก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็ไปไปรอดูวันจริง
อา อา อืม แต่เขาก็ร้องไห้บนเวทีเลยนะ
ใช่เขาเป็นคน
Sensitive
sensitive
เขาอาจจะดีใจที่เรามาไง
รอบก่อนเขาร้องไหมครับ
ไม่ ไม่ มารอบ ร้องรอบเรานี่แหละ
รอบสุดท้ายไงคอนเสิร์ต
รอบสุดท้ายเออ
<laughs> อาๆ
<chuckles> สุดท้าย
แบบ
สุดท้ายเราต้องลงไปปลอบหลังเวทีเลยนะ
ก็ไปให้กำลังใจมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเขาไม่ได้ผมว่าเขาไม่ได้เศร้าอะไรแต่ว่าเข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 าอิ่มเอมแล้วเขาตื้นตันมากกว่าเราก็เราก็ไปข้างหลังแล้วเราก็บอกเฮ้ยไปคุยกับเขามากกว่าเฮ้ยเก่งมากอะไรเงี้ยก็คือไปให้กำลังใจมากกว่าหลัก
อืม เออ
มันก็เป็นเหมือนอีกโมเมนต์หนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ
แบบเป็นไงบ้างคะ แบบ ส่งกำลังใจ หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้กันตลอด
ก็ดีดีนะครับผมว่าเขาเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างโชว์เนี้ยจริงๆแล้วอ่าหลักๆเวลาเราทำงานด้วยกันผมก็จะไม่ค่อยได้ได้ดู performance เขาแบบในฐานะของคนดูเท่าไรอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเป็นคนที่โชว์ร้องเพลงด้วยกันหรือว่าในช่วงที่เราออกไปร้องเดี่ยวเราก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้นต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าทีเนี้ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานั่งดูเขาจริงๆในฐานะคนดูเหมือนกันผมว่าเขา
อืม เขาเก่งนะ
เขาเก่งขึ้นมากอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เราก็เราก็อ่าเห็นกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนกับว่าเราเราก็ดีใจที่ที่วันนี้เขาก็แข็งแรงขึ้นมากๆแล้วก็ทำมันได้ดีมาก
อืม
ฟีลเหมือนแบบโตไปด้วยกัน
อา
ๆใช่
งานของเราบ้าง
ครับ
มี เมื่อกี้มีคน spoil บนเวทีว่าใกล้ออกมาอีกแล้วเพลงซิงเกิล
ก็ใกล้แล้วครับใกล้มากๆ
เออ
ใกล้มากๆคือ
พรุ่งนี้
เหมือนคราวก่อนอะคือใกล้มากๆคือใกล้มากๆจริงๆ
<chuckles>
ใกล้มากๆแล้ว
เออ
จริงๆอา
คือแบบหลับตาปุ๊บเดียวคือมาแล้ว
ซิ
ไม่ใช่คืนนี้ใช่ไหม
ซิไม่ใช่
หลับตาปุ๊บเดียว
ไม่ใช่ๆ
ไม่ใช่ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง จากความ success ของซิงเกิลที่ผ่านมานี่มันคือ success มาก
ก็จริงๆเอ่อซิงเกิลนี้ก็ยัง ยังอยู่ในในธีมของ Pop Soul แหละแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นของความเป็น
อืม
อาร์ แอนด์ บี เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ยังยังคงเกาะคอนเซปต์ใหญ่ของของอ่าตัว อี พี ที่กำลังทำอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ hint มามันก็จะมีค่อยๆอ่ะมีมี release plan ปล่อยมาแล้วก็จะมีบอกวันว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ปล่อย teaser ปล่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้ไปรอลุ้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกชื่อเพลงได้ยัง
เอ้ยเป็นเพลงอ่าซึมลงมาหน่อยจากเพลงแรกแล้วกันครับซึมลงมาหน่อย
อ๋อ ซึมลงมาซึมมาอีกเลยเหรอ ซึมกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ให้หมายถึงว่าความรู้สึกความรู้สึก
อ่าฮะ
มันจะแบบเพลงแรกมันจะแบบดีมีความสุข in love เพลงนี้ก็จะซึม
เออ นึกถึงมันนิดนึงโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ
ได้ครับผมได้เลยครับ